สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ วันนี้เป็นวันพุธนะพี่กิตก็เลยรวบรวมเอารถเหล็กมาจเลตสีเขียวมาให้ชมกันเอามาบางส่วนครับเอามาเยอะเดี๋ยวเต็มโต๊ะมีคันไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับทุกคนครับ มาดูกลุ่มแรกที่อยู่กับฉากนี้ครับนี่คันนี้จะเป็น Honda CRZ สีเขียวนะครับโอ้ล้อสะท้อนแสงด้วยนะนี่ครับล้อสะท้อนแสง Honda CRZ คันข้างในที่อยู่ในตึกนี้นะที่อยู่ในอู่นี้ก็จะเป็น Volkswagen นะนี่ Volkswagen Beetle นะเต่ามิ้นนั่นเองครับทุกคนนี่สีเขียวมิ้นนะถัดมาคันที่เปิดท้ายนี่ก็เป็นโฟกกอฟนะโฟกกอฟ GTI แม่ สีเมทัลลิกสวยแล้วเปิดท้ายได้ด้วยนะ <laughs> คันถัดมาตัวนี้เป็น Porsche 934 นะสีเขียวออกทึมๆไม่เรียกเขียวอะไรเนี่ยนะนี่ครับนะ Porsche 934 แล้วก็คันถัดไปนั่นก็เป็นนี่3ล้อไทยแลนด์ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์คันสีเขียวครับทุกคนครับที่อยู่ในฉากถัดมาเนี่ยอยู่ในฉากนี้นะนี่คันเขียวด้านซ้ายมือครับตัวนี้ก็เป็นซีตองครับทุกคนซีตอง DS4 เนี่ยเขียวสะท้อนแสงนีออนด้วยนะ <laughs> อันที่อยู่บนนี่ครับเนี่ยที่อยู่บนลิฟต์ยกตัวนี้ก็จะเป็น Honda Civic Type R นะครับสีเขียวสวยเลยนะครับนะคันสีเขียวลายพรางตัวนี้ก็นี่ครับ Chevrolet Camaro สีเขียวลายพรางโคตรแจ่มอันนี้นะ แล้วก็นี่ครับคันสีเขียวที่อยู่ข้างล่างนี่ก็ Porsche 911 Carrera โอ้โห Carrera ตัวนี้เป็นรถเปิดประทุนด้วยนะเปิดประทุนได้ด้วยล้อยางซะด้วยครับทุกคนนะ ถัดมาที่อยู่อู่สกายไลน์นะนี่ก็จะมีคันซ้ายสุดตัวนี้ก็จะเป็น Dodge Challenger SRT Hellcat นะ Dodge Challenger คันซ้ายสุดข้างใน Nissan GTR ครับนะโอ้สีเขียวสะท้อนแสงนะคันกลางก็ Nissan GTR สีเขียวโครเมียมครับทุกคนแล้วก็คันขวาสุดนี้ก็ Nissan GTR นะแต่จะเป็นคันที่เป็นล้อเรืองแสงแล้วก็ลวดลายจะแตกต่างจากคันอื่นนิดนึงแล้วก็คันที่จอดอยู่ริมขวานี่ก็ Aston Martin Vantage แม่เซ็ตสีเขียวนี่แจ่มจริงๆครับทุกคนเซ็ตต่อมานะครับนี่ครับคันที่อยู่บนลิฟต์ยกสีเขียวนี่ก็แมคลาเรนครับทุกคนตัวนี้แมคลาเรนนะตัวที่อยู่ข้างนอกตัวนี้ก็ Audi ครับทุกคน Audi R8 เปิดประทุนซะด้วยนะสีเขียวสวยคันที่อยู่ข้างในเปิดฝากระโปรงตัวนี้ก็เป็น Porsche Taycan แม่นี่ครับลายไวแลนนะครับเปิดฝากระโปรงได้นะแล้วก็คันที่อยู่ข้างนอกนี่ก็ Lamborghini Huracan แม่แล้วก็คันข้างในเป็น 911 GT3 RS โคตรแจ่มเลยครับ
ถัด
มาจะเป็นเซตที่อยู่บนถนนแล้วก็กำแพงนะสังกะสีหน้านะคันข้างในนี่ก็นี่ครับเป็น Toyota Hiace แน่สีเขียวดอกชบาครับทุกคนคันข้างนอกนี่ก็เป็น Ford Raptor สีเขียวสะท้อนแสงเขียวเมทัลลิกเขียวโครเมียม <laughs> ข้างในก็เป็น Ford Raptor เหมือนกันนะสีเขียวนะครับทุกคนแล้วก็โอ้โหตัวนี้คลาสสิกหน่อยนะจะเป็น Ford นะนี่ครับ Ford Mustang Boss ซะด้วยนะรุ่นแรก Ford Mustang แรกๆของมาเจเรตเลยนะถัดไปด้านในนู้นในสุดโอ้โห นี่ขี่สีเขียวนะเบนซ์ Mercedes-Benz G63 สีเขียวนะแล้วก็ Jeep Wrangler Rubicon สีเขียว แล้วก็ถัดมานี่ก็จิมนี่นะสีเขียวอยู่นะ อาจจะเห็นในจอนี่ก็อาจจะออกเหลืองๆนะสีเขียว แล้วก็ตัวนี้เซริก้าเขียวครับทุกคนครับนะถัดมานี่ก็จะเป็นเซตของ Land Rover ครับทุกคนนะคันนี้ก็จะเป็น Land Rover Defender 110 นะครับตัวนี้นะล้อยางด้วยนะครับตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้เป็น Land Rover 90นี่ Land Rover ตัวใหม่สุดของทางมาจเลตนะครับทุกคนครับ รถสีเขียวเนี่ยทางมาจเลตก็ทำออกมาเยอะอยู่พอสมควรครับ ใครชอบแบบไหนก็ลองไปหาเก็บสะสมกันได้ครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยนะครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ